Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดประโชติการาม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สาม ตำบลบางกระบือ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี เปิดสอนในระดับปฐมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนชั้นประถมวัย สิบเจ็ด คน ชั้นประถมศึกษา เก้าสิบสี่ คน ชั้นมัธยมศึกษา สี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน ข้าราชการครู สิบสาม คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน จัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการบริหารจัดการ มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน มีคำสั่งการจัดชั้นเรียน และมอบหมายงานให้ครูผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีการวางแผนโครงการมอบหมายงานให้บุคลากรตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทุกห้องมีความสะอาด เรียบร้อย ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดบริเวณบริบทโรงเรียน อาคารเรียนที่ปลอดภัย มีการดูแลรักษา ตรวจสภาพระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย มีการจัดโต๊ะห้องเรียน เก้าอี้เรียน ห้องธุรการ มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องเรียน ห้องน้ำห้องส้วม ระบบน้ำประปาที่เหมาะสม มีการดูแลรักษาความสะอาดของห้องสมุดโรงเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ สะอาด เรียบร้อย ด้านครูผู้สอน มีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์เรียบร้อย มีการเตรียมความพร้อมด้านแผนการจัดการเรียนรู้อย่างน้อยหนึ่งสาระการเรียนรู้หลักต่อครูหนึ่งคน มีการจัดทำตารางสอนตารางการจัดกิจกรรมประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามตารางการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีการอบรมพัฒนาเพื่อนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ มีโครงการแผนงานการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ มีโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะตามหลักสูตร มีโครงการแผนงานการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของครูโดยชุมชนทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีโครงการแผนงานการจัดการอย่างเป็นระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีโครงการที่เกี่ยวข้องกับการนิเทศภายในสถานศึกษา ด้านการบริหารงบประมาณ มีการจัดทำรายงานโครงการได้ดำเนินการไปแล้วในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองประจำปีตามระบบการประกันคุณภาพภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นปัจจุบัน ด้านนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี มีการจัดอาหารกลางวันตามระเบียบ มีการจัดอาหารเสริมนมตามระเบียบ มีการจัดเครื่องแบบนักเรียนและอุปกรณ์การเรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดหนังสือเรียนเพียงพอกับนักเรียน ด้านนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ มีการเตรียมความพร้อมจัดทำหลักสูตรฐานสมรรถนะ มีการพัฒนาทักษะทางอาชีพ มีการจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ มีการพัฒนาเด็กปฐมวัยให้ได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษา ด้านนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน มีการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ การคิดวิเคราะห์ การคิดขั้นสูง นวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และวิทยาการคำนวณ มีการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ มีการเตรียมพร้อมผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ด้านนโยบายและมาตรการความปลอดภัยของผู้เรียน มีการเตรียมผู้เรียนให้มีความตระหนักถึงความปลอดภัยทางร่างกายและจิตใจ มีการสำรวจจัดทำแผนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้เรียน มีการสำรวจอาคารสถานที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแก่ผู้เรียน มีการแต่งตั้งครูเวรประจำวันคอยควบคุม กำกับ ติดตาม ดูแล การรักษาความปลอดภัยตลอดทั้งวัน มีการร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน กำหนดมาตรการรับส่งนักเรียนตอนเช้าและหลังเลิกเรียน ด้านความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค มีการจัดโต๊ะเก้าอี้นั่งเรียนที่นั่งในโรงอาหาร ที่นั่งพัก โดยจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร พร้อมติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่าง มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือ บริเวณพื้นที่ร่วม เช่น ทางเข้าอาคารเรียน หน้าประตู ห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหารอย่างเพียงพอ มีการทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวสัมผัสร่วมกันทุกวัน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได ลิฟต์ กลอนประตู มือจับ ประตู หน้าต่าง อุปกรณ์ของใช้ในห้องน้ำ มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนร่วม เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี ห้องอุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง มีการจัดระบบการตรวจสอบ ตรวจตรา และเฝ้าระวังนักเรียน ครู บุคลากร หรือบุคคลที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง ด้านนโยบายและมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีนโยบายและแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรหรือมีหลักฐานชัดเจน มีนโยบายให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษา ประกอบด้วย ครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียน ครู หรือบุคลากรในการรับประทานอาหาร โดยใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง และงดการรับประทานอาหารร่วมกัน มีมาตรการกำหนดในการทำการจัดการเรียนการสอนแบบประจำห้องเรียน งดการเดินสลับห้องเรียน โรงเรียนวัดประโชติการาม ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสิงห์บุรีเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ